เฮ้ยพี่แล้วใครอยู่บนเขาอะสูงสุด
แคนมันแคนแคนมัน แคนแคนแดง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนใครยิงที่ฝั่งตึกเนี่ยมันอยู่ไหน
มันยิงผมอยู่ยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
สูงสุดของสูงสุด
เฮ้ยมีของเอาวะเสื้อแดง
ในบังเกอร์เขาต้องไปฝั่ง safe ฝั่ง safe ผมรับฝั่ง safe
เอยูมีของเออ
ฝั่ง safe มันอยู่ที่ไหน
ผมได้ดีมากเลย ครับ
โอ้โหไม่สามเต็มเลย
ติดไอ้นี่ก่อนวิ่งก็วิ่งมาก่อน
วิ่งตัด safe ไปเลยวิ่งตัด safe ไปเลย
วิ่งกลับกลับไปเลยนะ
หลังก่อนระวัง เออพอใจมาก
กลับวิ่งเลยครับวิ่งเลยไม่ไม่ต้องสนใจข้างหลังเลย
ก็เก็บเองโอ้โห
ใครจะวิ่งกลับ safe กลับไปเลย
เอาเลยเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้ผมดูมา
กูรอดแล้ว
ยังไงก็ไปช่วยเพื่อนไม่ได้ตัวเองวิ่งไม่ออกไงวิ่งกลับไป
เอาก่อนให้
หนักใช่ไหมคุณ มาโยนโยน
ไม่ใจสิกลับเสียอยู่แล้ว
เวลาคนที่ไม่ได้ใส่พี่ M M U อะไรเนี่ย มาของ
ไม่ใช่แล้วของ
หนึ่งพี่แกแนนหนึ่ง
ไอหัวล้านใครวะ
คนจะกลับ safe นะกลับไปเลย
เฮ้ยคนจะกลับ
อยู่ในหมด
มันยิงเลย
รอดิ
ไอ้ใครใครมีเฮฟวี่มากกว่าหนึ่งตัวมั่งเอามาให้หน่อยดิ
เฮ้ยไอฟอนน่ะไอฟอนสี่นี่รอผมหน่อยดิผมอยู่ข้างหลังสุดเลย
แม่งโคตรหนักเลยเหี้ย
พี่ทางต้นไม้สามมีตัวมีประมาณสองสามตัวมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยฝนไอ้ฝน
เลยต้น
ไม่เห็นเลยไม่เห็นตัวเลยไม่เห็นตัวเลย
มันยิ่งหายมันยิ่งมาทางเข้าอ่ะ
เออมันยิงผม
ป่าใช่ไหมป่ามาใช่ไหม
ตัวตัว safe zone บนไม่ใช่
เออ
มาเอาของมา
แป๊บเดี๋ยวกันให้
ไอชุดแดงให้พี่ของมาเอาพี่กับเรามาเร็วกลับมา
ว่าอยากว่าอยากโดนรีเหรอมันไม่โดนครับ
จะไปบวกจะไปบวก
รอครับโอ้โหคนที่กลับ safe อะไม่รอคนข้างหลังเลยคนเดียวโดดๆเลย
ไม่เอาแม็กเอาแม็ก
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนายวิ่งไปเลย
ใช่แบบนี้
ในป่าวิ่งไปเลย
แม็กแปดสิบกว่าแม็กเนี่ย
คนที่ยืนกับผมเหรอวะไม่ใช่บอสได้ยังไง K K U I S I เนี่ย
ชูสองนิ้วได้
เนี่ยไอ้ไอ้ยศบัณฑิตอะไอ้ F อะไรเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยเออไปเลย
ไถ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งบวกยี่สิบเลย
ผมแตกเลย
พวกที่กลับ safe ใครวะตาผลลาด
พี่มันมานะพี่มันมาแล้ว
พ่อทรราชพ่อทรราชนี่ใคร
มันมันมันมาถึงนั่นแล้วตรงเขาเขา safe แล้วผมตายมาแล้วเนี่ยเออ เจ เอ อ่ะ
มันอยู่ตรง
เอองั้นโชคดีนะพวกคนข้างหลังอ่ะผมไปก่อน
ข้างหลังอ่ะมันอยู่ร่องน้ำอ่ะพี่มันโผล่มายิงผมเลย
ไม่มีห้องน้ำดูอยู่
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งวิลเลียมแตกอีกหนึ่ง
จ้า
ชายแดงแตกสองอ่ะ
ไม่
บวกยี่สิบพอละ
ตายตายตรงไหนอย่ารีบออกโอเคอะ
ทำไมเหรอ
ดูตัวก่อน
จะดูบ้างจะดูบ้าง
อ๋อจะดูบ้างว่าตายอยู่ตรงไหน
เออเดี๋ยวบอสเดี๋ยวบอส
แต่คลิปล่าสุดที่คุณลงอ่ะผมยิงคุณอ่ะ
คุณจำได้ไหมดาวก้อนวันอ่ะ
อ๋อ